สวัสดีมีสุขค่ะทุกท่าน ค่ะคลิปนี้ขอชี้แจงเรื่องราวที่มีท่านผู้ประสงค์ดีนะคะมาคอมเมนต์ติติงนิดนึงนะคะ บอกว่าหมอกรีนน่ะเวลาพูดน่ะ ไม่ควรอมยาอมอะไรประมาณนี้นะคะ อ่าบอกว่า ไม่ให้อมยาอมนะอย่าอมเวลาพูดนะคะแล้วก็ให้ลองไปฟังคลิปของตัวเองย้อนหลังดูนิดนึงว่าเออพูดจาอะไรยังไงกระอึกกระอักก็ทำให้รู้สึกเหนื่อย คุณพี่เขาบอกว่าทำให้รู้สึกเหนื่อยกับการฟังแล้วก็อึกกระอักนะคะ อันนี้กรินนะคะ ยายกรินหมอกรินนี่ค่ะขออธิบายนิดหนึ่งนะคะ เออก็ยังงงกับคำว่า อมยาอมนะคะ ก็รู้สึกงงกับตัวเองมากเลยนะคะว่า <laughs> ดิฉันไม่เคยอมยาใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ยาอมเอ่ออมอะไรต่างๆ ยาอมลูกอมนะคะ <laughs> คือฮามากๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่เคยอมยานะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกอมฮอนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ โดยเฉพาะเวลาพูดเนี่ย เพราะว่าเวลาพูดแล้วเราไปอมยานี่นะคะ โอ้โห มันมันอันตรายได้หลายอย่างเลยนะคะ คือหนึ่งละเป็นการเสียมารยาทนะคะ เราออกมาพูดกับผู้ฟังผู้ชมเอ่อ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านเนี่ย แล้วก็มาอมฮอนอมยาสมมุตินะคะ ลูกอมอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็พูดไปอมไปนะคะเอ่อคุณพี่ท่านก็สังเกตดีจริงๆแล้วนะคะเอ่อสรุปเลยว่าดิฉันน่ะอมยาอมอืมอันนี้ก็ต้องขอมาชี้แจงนิดหนึ่งนะคะว่าไม่เคยอมยาใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็การอมยาเนี่ยมันมีอันตรายด้วยนะคะ เสียมารยาทค่ะเวลาพูดเนี่ย พูดไปอมไปเคี้ยวไปอะไรอย่างเงี้ยมันไม่โอเคนะคะ อันนี้ก็เอ่อรู้อยู่นะคะ เพราะว่าก็มีสังคมอะไรก็มาเยอะอยู่นะคะสองอันตรายนะหนึ่งคือเอ่อเสียมารยาทสองก็คืออมไปพูดไปนะ ลูกอมอาจจะกระดกลงไปในลูกกระเดือก แล้วก็อาจจะชักแงกแงกชักงอได้นะคะ อ่ากลินขอด้วยบานิดนึงนะคะ ที่พูดอึกอึกอักอักบางครั้งนะคะอ่าอาจจะเป็นที่สมองสมองมันเลอะเลือนค่ะ มันคิดเยอะนะคะ ช่วงนี้มันคิดมากแก้ไขปัญหาตัวเองนอนก็ไม่ได้นอน บางทีนะคะกว่าจะได้หลับนะคะเก้าโมงเช้าก็มีค่ะเออเก้าโมงเช้าแล้วนอนหลับไปชั่วโมงกว่าอย่างนี้ตื่นขึ้นมาเออก็กินข้าวกินปลาก็ไปขึ้นไลฟ์เพราะอยากจะไลฟ์เพราะคิดถึงเพื่อนๆนะคะพอขึ้นไปไลฟ์เสร็จก็สมองสมองมันก็ error นะคะ เพราะมันนอนน้อย พักผ่อนน้อย พูดก็ติดติดขัดขัดอึกอึกอักอักอะไรเงี้ย ก็รู้ตัวนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ที่แนะนำตักเตือนนะคะ ส่วนการที่พูดจาอึกอึกอักอักอะไรเงี้ยมันสมองสมองมันทำงานไม่ค่อยดีนะคะ กรินก็จะจำเอาไว้นะคะคราวหลังเวลาตัวเองร่างกายไม่พร้อมก็จะไม่ขึ้นไลฟ์อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปสร้างความรำคาญ สร้างความน่าเบื่ออะไรให้กับเพื่อนๆก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ การพักผ่อนผ่อนน้อยไม่ค่อยสบาย หรืออาจเป็นเพราะแก่ <laughs> หรือบางทีพอไปพูดถึงคนอื่นใช่ไหมคะ พอไปแตะต้องคนอื่นเขาไปพาดพิง เราต้องระวัง เพราะถ้าเกิดเราไม่ระมัดระวังมันอาจจะผิดพลาด โดนฟ้องร้องขึ้นมามันก็อันตรายใช่ไหมคะ มันก็มีกระอึกกระอักบ้างนะฮะต้องสมมุติชื่อเขาขึ้นมาเป็นชื่อคนนั้นคนนี้ กว่าจะนึกชื่อเอ่อนามแฝงนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็มีกึกกึกกักกักเนาะว่าเราไม่ได้สคริปต์เราไม่ได้จดเอาไว้ก่อน เราพูดอะไรก็พูดออกมาตามความรู้สึกในสมองที่มันมีบางครั้งถ้าสมองมันไม่ค่อยสั่งการ มันก็กระอึกกระอักเป็นเรื่องธรรมดา <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ ต่อไปนี้ก็ถ้าเกิดว่าตัวเองร่างกายไม่พร้อมนะคะ พูดไม่คล่องมาจัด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 อย่างนี้ ก็จะไม่ขึ้นพูดนะคะ เพื่อนๆค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ ขออธิบายเพิ่มเติมตอกย้ำอย่างชัดเจนนะคะว่า หมอกรินคนนี้ไม่เคยอมยาอมนะคะ <laughs> ทุกชนิดเลยค่ะ ไม่เคยอมไม่ชอบด้วยนะคะค่ะ แล้วยิ่งเวลาตอนออกมาพูดนะมาอมยาอมยาอมอะไรต่างๆนานานี่มันจะกระโดดเข้าไปลูกกระเดือกนะคะ อันตรายค่ะ แล้วก็เสียมารยาทอย่างรุนแรงเลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ